ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กัมมนิทานสัมภวะ ก็รอรอมอนอสระอีทอทหารสระอานอหนูสอไม่หันอากาศมอพอสำเภา วอสระอะ กัมมนิทานสัมภวะ คำนี้ตามตัวหนังสือก็แปลว่า การเกิดขึ้นพร้อมแห่งเหตุของกรรม การเกิดขึ้นพร้อมแห่งเหตุของกรรม เป็นการแสดงเรื่องกรรมที่ละเอียด ในนิพเพธิกสูตรอังคุตตรนิกาย ในที่นั้นพระองค์ทรงระบุผัสสะ คือการกระทบทางอายตนะว่านั่นเป็นกรรมนิทาน นั่นแหละเป็นกรรมสมุทัย กรรมนิทานแปลว่าเหตุแห่งกรรม กรรมสมุทัยแปลว่าแดนเป็นที่ ตั้งขึ้นแห่งกรรม เดี๋ยวนี้เราเรียกรวมๆกันไปว่า กรรมนิทานสัมภวะ การเกิดขึ้นพร้อมแห่งเหตุของกรรม นี่เป็นการแสดงโดย ภาษาธรรมหรือโดยนัยยะแห่งปรมัตถธรรม จึงเป็นการแสดงกรรม ตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท แม้ว่า จะแสดงกรรมให้ต่ำลงมาถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เราจะจำแนกไปตามภพที่จะ ทำให้ไปเกิดเพราะผลแห่งกรรมเช่นเกิดในนรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตมนุษย์อะไรก็ตาม ถ้ามองกันในภาษาคนไอ้กรรมนั่นก็เป็นเรื่องภาษาคน ถ้าตีความหมายของคำว่านรกนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายในภาษาธรรมกรรมนี้ก็จะเป็นไปในภาษาธรรม แต่จะเป็นไปในภาษาคนหรือภาษาธรรมก็ตาม หลักที่กล่าวว่ากรรมทั้งหลายเกิดแต่ผัสสะนั้นยังคงถูกต้องอยู่ตามเดิม กรรมในภาษาธรรมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท เกิดจากผัสสะนั้นเห็นได้ชัดแล้ว เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทจะเกิดขึ้นก็เพราะมี อายตนะ เนื่องกัน อาศัยตาด้วยรูปด้วยเกิดจักขุวิญญาณสามประการเรียกว่าผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยย่อมเกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยย่อมเกิดตัณหาเรื่อยไปจนกระทั่งเกิดภพเกิดชาติ จะเอาที่ผัสสะเป็นกรรมก็ได้จะเอาที่อุปาทานหรือภพเป็นกรรมก็ได้ล้วนแต่เกิดมาจากผัสสะเป็นจุดตั้งต้น ไม่จะเป็นกรรมทาง กายทางวาจาทางใจ มันก็ต้องตั้งต้นมาจาก เจตนา ที่มาจากกิเลสในภายในซึ่งตั้งต้นด้วยผัสสะทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ในทางศีลธรรม เราก็พูดกันอยู่แต่เพียงว่า เจตนาเป็นตัวกรรม กรรมนั่นคือเจตนาแล้วเกิดมาแต่กิเลสแล้วก็หยุดกันเสียเพียงเท่านั้นไม่มองกันต่อไปว่ากิเลสนั้นเกิดมาจากอะไร ถ้ามองดูต่อไปว่ากิเลสเกิดมาจากอะไรก็จะพบว่ามันตั้งต้นที่ผัสสะ พระบาลีนิเพทกสูตรมุ่งหมายจะแสดงต้นตออันแท้จริงอันลึกซึ้งจึงแสดงผัสสะ ซึ่งเป็นที่เกิดของเวทนาของสัญญาของสังขารซึ่งเป็นตัวกรรม ซึ่งเป็นตัวกรรมก็ได้เป็นทั้งตัวกิเลสได้ แล้วแต่จะเล็งความหมายกันที่ตรงไหน สรุปความว่าผัสสะคือการกระทบทางอายตนะนั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากัมมนิทานสัมภวะ การเกิดขึ้นพร้อมแห่งเหตุของกรรมดังนี้ เป็นอันว่าแววันนี้มีอุปสรรคที่จะพูดอะไรต่อไปอีกไม่ได้แล้ว นั่นก็ขอยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พระสงฆ์ท่านสวด ให้คำอาท่าน